พลังงานของคุณตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ ขอให้พี่ไพ่จงให้คำตอบด้วยนะคะ Queen of Swords Strength The Emperor Nine of Swords ตอนนี้นะคะ ตัวคุณกำลังพยายามที่จะมุ่งมั่นทำตัวเองให้ประสบความสำเร็จบางสิ่งอยู่ใช่ไหมคะ คุณมีจิตใจที่เข้มแข็งมากๆเลยค่ะ คุณเป็นคนที่ฉลาด คุณเป็นคนที่รู้จักการเรียนรู้อยู่เสมอนะคะ ไม่ว่าจะเกิดสถานการณ์อะไรก็แล้วแต่ คุณจะสามารถทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จได้นะคะ เพียงแต่ว่าใจของคุณต้องนิ่งด้วยนะคะ บางครั้งมันอาจจะมีอารมณ์ของความใจร้อนนะคะ หรือการที่แบบเหมือนกับยึดตัวเองเป็นหลักนิดนึงนะคะ มีอีโก้บ้างบางทีนะคะ หากปรับเปลี่ยนอารมณ์ตรงนี้ได้นะคะ ไม่ว่าจะเกิดสถานการณ์อะไรก็แล้วแต่ค่ะ คุณจะสามารถเอาชนะแล้วทำตัวเองให้ประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนนะคะ ขอให้คุณโชคดีนะคะ